สวัสดีครับวันนี้ผมได้มาเห็นภาพบรรยากาศสาวดาวค้างฟ้าวันนี้มีอะไรที่จะฝากท่าน ชาวโคราชนะครับผม
ค่ะก็ฝากชาวโคราชทุกท่านนะคะให้มา เที่ยวงานท้าวสุรนารีนะคะวันฉลองชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีซึ่งเราได้จัดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมจนถึง สาม เมษายนนะคะซึ่งก็มีการรำบวงสรวงท่านท้าวสุรนารีไปแล้วในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะแล้วก็ขอเชิญชวนท่านมาเที่ยวงาน วัน งานย่าโมของเราเรียกสั้นๆงานย่าโมนะคะแล้วก็ไป ร่วมในงานนาวากาชาดนะคะเพราะเงินที่เราได้ทั้งหมดเนี่ยเราจะเอาไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความทุกข์เดือดร้อนนะคะแล้วในกิจกรรมก็จะมีทั้งในส่วนของการเดินแบบแล้วก็งานอัญมณีดาวค้างฟ้าซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเอาไปสนับสนุนทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ชมรมแม่บ้านมหาดไทยซึ่งจะเอาไปใช้ ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความทุกข์เดือดร้อนของคนโคราชเราค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับ แล้ว เราเราตอนนี้ปิดรับสมัครแล้วใช่ไหมฮะ
ตอนนี้ปิดรับสมัครแล้วค่ะค่ะค่ะ
โอเคครับ แล้วมีอะไรที่จะ ให้ การที่จะเป็นสีสันผ้าแต่งกายมีไหม
อ๋อค่ะส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะเราก็จัดเดินแบบผ้าไทยซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของคนโคราชผ้าของคนโคราชนะคะก็ขอเชิญชวนมาร่วมเดินแบบกันนะคะแล้วก็ ไม่ไม่ได้เดินแบบก็มาชมก็ได้ค่ะมาชม อัตลักษณ์ผ้าของโคราชเราซึ่งมีถึง สามสิบสอง อำเภอนะคะก็มีอัตลักษณ์ของแต่ละอำเภอที่แตกต่างกันค่ะก็ขอเชิญชวนให้มาร่วมงานนะคะ
แนะนำชื่อด้วยครับแนะนำชื่อด้วยครับ
ดิฉันนะคะในนามของเหล่ากาชาดจังหวัดนะคะได้รับมอบหมายจากท่านกุลทรัพย์ชื่นโกสุมนะคะซึ่งท่านเป็นนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมานะคะมอบหมายให้ดิฉันได้มาประชาสัมพันธ์ งานวันฉลองชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับที่จะ
ค่ะ
ส่วนท่านที่เป็นดาวค้างฟ้าเนี่ยผมว่าจุดขายหลักเลยนะของดาวค้างฟ้าทำอย่างไรให้เขาเห็นว่าถึงเราจะอายุหกสิบอัพแล้วเนี่ย นะครับทำไมเรารักษาสุขภาพได้ดีอย่างนี้ นะครับเราดูแลร่างกายได้อย่างไร ในเรื่องของรูปร่างหน้าตาในเรื่องของสุขภาพร่างกายในเรื่องของสุขภาพจิตใจ จุดขายหนึ่งก็คือเรื่องของอากาศเรื่องของโอโซนของปากช่องของเขาใหญ่ของโคราชทั้งจังหวัดว่าดีอย่างไรเราถึงมีหน้าตามีสุขภาพจิตที่ดีเริ่มจากโอโซนเริ่มจากอาหารของคนโคราชเป็นอย่างไรทำให้เรามีสุขภาพดีอย่างนี้ นะครับเรื่องของกิจกรรมของโคราชเรามีอีเวนต์มีกิจกรรมอะไรที่เราไปร่วมงาน นะครับทำให้เรามีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดี นะครับประกอบด้วยเสื้อผ้าต่างๆที่เราใส่มาในวันเดินแบบบอกว่าเราก็ขายได้นั้นทุกท่านนะครับก็คือเป็นแบบอย่างของการใช้ชีวิต นะครับที่ทำให้หลายๆท่านรู้สึกอิจฉานะครับหลายๆท่านอยากจะมาประกวดแต่ไม่มี ไม่มีโอกาสวันนี้ท่านมีโอกาสมาโชว์ความสามารถ มาโชว์ความสวยมาโชว์เรื่องของสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจให้ชาวโคราชและก็พี่น้องที่อื่นได้เห็นนะครับแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่โคราชไม่ว่าในระดับวัยการศึกษาระดับวัยทำงานหรือระดับวัยที่ไม่ต้องทำงานต้องการพักผ่อนก็มาอยู่ที่โคราชบ้านเราซึ่งมีความพร้อม นะครับในทุกท่านที่ผมนำเรียนไปนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับทุกท่านขอให้ทุกท่านได้เดินแบบนะครับทั้งสองการประกวดด้วยความสุข ด้วยความสนุกไม่ต้องซีเรียสนะครับผมว่าถ้าท่านเดินด้วยความสนุกเนี่ยความสุขเนี่ยแค่นี้ท่านก็ทำงานครับ รางวัลนะครับรางวัลต่างๆก็เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เพิ่มกำลังใจให้แต่ผมว่าถ้ามาเดินว่ามีความสุขก็โอเคแล้วท่านก็ชีวิตยืนยาวขึ้นนะครับก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอขอบคุณทีมงานกองประกวดขอขอบคุณทางเหล่ากาชาดจังหวัดนะครับท่านพัฒนาการจังหวัดนะครับกองประกวดและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและที่สำคัญคือขอขอบคุณสื่อมวลชนนะครับที่จะแพร่กระจายข่าวเหล่านี้ให้กับผู้สนใจ นะครับให้กับผู้สนใจได้มาติดตามนะครับก็ขอจะเพิ่มเติมนิดนึงวันประกวดเดินแบบผ้าไทยเนี่ยช่วงหกโมงเย็นนะครับท่านผู้ว่าจังหวัดท่านจะไปตอนหกโมงเย็น นะครับแล้วก็ไปเปิดตัวโครงการโคราช Economic Forum นะครับที่เวทีเดินแบบในวันที่ ยี่สิบเก้า หกโมงเย็น นะครับเป็นการเปิดตัว เพจโคราช Insight ซึ่งเป็นเพจเกี่ยวข้องกับฐานข้อมูลในเรื่องของระบบเศรษฐกิจของคนโคราชและวันนั้นช่วงที่เปิดตัวก็จะมีให้สแกน คิว อาร์ Code และรับรางวัลด้วยฉะนั้นท่านที่เดินแบบผ้าไทยในแต่ละอำเภอแต่ละที่มาเนี่ยถ้าหกโมงเย็นท่านถึงท่านอาจจะได้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับแล้วก็รู้ว่าโคราชเราเปลี่ยนตัวที่ผ่านท่านผู้ว่าการจังหวัดจะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจโคราชเติบโตในปีหกแปด ขยายตัวทางเศรษฐกิจขึ้นอีกสามเปอร์เซ็นต์เราต้องทำอย่างไรเราจะเปิดตัวโคราชนะครับ Insight ตามโครงการโคราช Economic Forum นะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่เวทีประกวดในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมและก็เดินแบบไปนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ